มีบัญชี Instagram แล้วหรือยัง แน่นอนคุณต้องมีอยู่แล้ว ทุกคนใช้แพลตฟอร์มนี้ตั้งแต่เพื่อนและเพื่อนร่วมงานของคุณไปจนถึงดาราคนโปรดของคุณ แต่จะเป็นยังไงนะ ถ้าคนโบราณหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตต่างๆ สามารถเดินทางข้ามเวลาไปสู่อนาคต และมีบัญชี Instagram ของตัวเองได้ ฟีดของพวกเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะ คลิกที่โปรไฟล์ของ T-Rex ผู้ยิ่งใหญ่ รูปล่าสุดเหรอ ก็คือภาพเซลฟี่ระยะใกล้ของไดโนเสาร์ที่พยายามทาลิปสติกด้วยแขนเล็กๆของมัน แต่เครื่องสำอางส่วนใหญ่กลับลงเอยที่แก้มแทนที่จะเป็นที่ริมฝีปาก ฟันแหลมคมเหล่านั้นแทบจะทำให้คุณพลาดคำบรรยายที่ว่า ใครบอกว่าคุณต้องการแขนยาวๆเพื่อลุคการแต่งหน้าที่สมบูรณ์แบบทำให้สำเร็จหรือล้มเหลว แฮชแท็ก ปัญหาของ T-Rex ถัดไป Velociraptor นี่คือไดโนเสาร์ที่รวดเร็วตัวหนึ่ง ฟีด Instagram ของมันเริ่มต้นด้วยภาพเบลอๆขณะที่มันกำลังวิ่ง ปากของมันอ้าออกในลักษณะที่ดูเหมือนยิ้มกว้าง บนพื้นหลังคุณจะเห็นเต่าผู้เชื่องช้า พยายามไล่ตามให้ทัน ส่วนคำบรรยายภาพน่ะเหรอ พวกเขาเห็นฉันพุ่งไปข้างหน้า แต่พวกเขาตามไม่ทันหรอก แฮชแท็ก จับให้ได้ถ้านายแน่จริง ฟีดของ Brachiosaurus ล่ะ นี่ไม่ใช่ทัศนียภาพอันงดงามของป่ายุคก่อนประวัติศาสตร์หรอ ในภาพล่าสุดคุณสามารถเห็นหัวของ Brachiosaurus ที่โผล่ขึ้นมาจากด้านบนของเฟรม ดูเหมือนว่ามันจะพยายามดิ้นรนเพื่อเข้าเฟรมมาถ่ายเซลฟี่ โดยมีคำบรรยายเขียนไว้ว่า พยายามจะเซลฟี่แต่เฟรมไม่สูงพอ แฮชแท็ก ปัญหาของสาวตัวสูง แฮชแท็ก เซลฟี่แบบพังๆ โดยหน้าตาสุดเอาเรื่องแบบนี้ คุณเดาได้เลยว่า ไทรเซราทอปส์ต้องประสบปัญหาอยู่เสมอ ภาพถ่าย Instagram ล่าสุดของมันพิสูจน์ให้เห็นแล้ว มีเขาของมันติดอยู่กับต้นไม้พร้อมสีหน้าประหลาดใจ คำบรรยายคงจะอ่านได้ว่า หมายเหตุถึงตัวเอง ถ้ามีสามเขา ให้ระวังเวลาที่คุณจะไปไหนด้วย แฮชแท็ก หยุดอยู่ในช่วงเวลาที่ใช่ แฮชแท็ก ต้องการความช่วยเหลือ แล้วบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงบางคนล่ะ ยกตัวอย่างเช่น คลีโอพัตรา ภาพถ่ายล่าสุดของเธอคือ ภาพที่เธอนั่งอยู่หน้ากระจก กำลังแต่งตา แต่แท่งอายไลเนอร์นั้นใหญ่มาก แคปชั่นของเธอบอกว่า เมื่ออายไลเนอร์อยู่ในจุดที่ใช่ แต่ด้ามนั้นใหญ่เกินกว่าความทะเยอทะยานของคุณ แฮชแท็ก ปัญหาของราชินี แน่นอนว่านโปเลียนโบนาปาร์ตอาจเป็นผู้ปกครองผู้สง่างาม แต่ใครจะรู้บ้างว่าเซนส์ด้านแฟชั่นของเขาก็ดีเหมือนกัน ลองดูรูปถ่ายล่าสุดของเขาสิ นั่นคือภาพเซลฟี่ของเขาสวมหมวกไบคอน แต่มันเอียงลงไปจนปิดใบหน้าส่วนใหญ่ของเขา คำบรรยายบอกไว้หมดแล้วว่า ว่ากันว่ายิ่งหมวกใบใหญ่ พลังก็ยิ่งใหญ่ตาม ใครช่วยฉันจัดมันหน่อยได้ไหม แฮชแท็ก สายตรวจแฟชั่น คุณจินตนาการออกไหมว่าถ้าเลโอนาร์โด ดาวินชีมี Instagram ในอดีตจะเป็นยังไง เขาคงจะบันทึกการเดินทางในชีวิตจิตรกรกับงานศิลปะที่โด่งดังที่สุดของเขาบน Instagram อย่างแน่นอน ลองดูรูปล่าสุดของเขาสิ เขายืนอยู่หน้าโมนาลิซาถือพู่กันที่ดูแปลกตา ลอกแบบทั้งตัวโมนาลิซาบนผืนผ้าใบ ส่วนคำบรรยายภาพของเขาล่ะ เมื่อพู่กันของคุณไปได้ดีกับความคิดสร้างสรรค์ แต่คุณทำได้แค่วาดภาพบุคคลเท่านั้น แฮชแท็ก ปัญหาของศิลปิน ฉันแน่ใจว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จะไม่โพสต์มากนัก แต่เขาคงมีผู้ติดตามจำนวนมากที่อดทนรอให้เขาแชร์ภาพอย่างแน่นอน ภาพถ่ายล่าสุดในฟีดของเขาแสดงให้เห็นว่าเขากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ ซึ่งมีกระดาษกองทับเต็มไปหมด มีกระดานดำพร้อมสมการอยู่ด้านหลัง ผมอันเป็นเอกลักษณ์ของเขายิ่งชี้ฟูมากกว่าปกติ ดูเหมือนมีประจุไฟฟ้าสถิต คำบรรยายก็ดูตลกพอๆกันว่า เมื่อคุณกำลังใช้ความคิดหนัก ผมของคุณก็เริ่มคิดว่ามันเป็นสายฟ้าแลบ แฮชแท็ก วันที่ผมเสียทรง ถัดไปคือวิลเลียมเชคสเปียร์เท่าที่รัก เขาจะใช้เวลากับเกมเซลฟี่น้อยมาก และใช้เวลาในการเขียนคำบรรยายภาพอย่างพิถีพิถันยิ่งขึ้น โพสต์ล่าสุดของเขาล่ะ ภาพถ่ายแบบสมจริงของนักเขียนชื่อดังที่มีปากกาขนนกอยู่ในมือ กำลังโพสท่าแบบเว่อร์ๆ พร้อมแผ่นหนังเขียนหนังสือนะสิ แต่บังเอิญว่าเขาเขียนลงไปด้วยมือของเขาเอง คำบรรยายนั้นก็ดีเลยคือ เมื่อปากกาขนนกมีเจตจำนงในตัวเอง ที่อยู่ตรงหน้าฉันนี้คือแผ่นหนังเหรอ ไม่ใช่ แค่มือของฉันต่างหาก แฮชแท็ก ภาวะเขียนไม่ออก ย้อนเวลากลับไปให้ไกลยิ่งขึ้น ลูกพี่ลูกน้องของมนุษย์เราอย่างนีแอนเดอร์ทัลจะใช้ Instagram หรือไม่ พวกเขาต้องใช้แน่ๆ โพสต์หนึ่งจะมีลักษณะประมาณว่า มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลกำลังนั่งชิลอยู่ในถ้ำ โดยมีถ่านอยู่ในมือ และกำลังจะวาดลงบนผนัง อยากรู้ตัวอย่างแคปชั่นจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ไหม เตรียมตัวสำหรับคลาสศิลปะบนผนังถ้ำประจำวันของฉัน แม้ว่าถ่านก้อนนี้จะมีความคิดเป็นของตัวเอง หวังว่าฉันจะไม่สร้างงานศิลปะนามธรรมขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แฮชแท็ก ปิกัสโซแห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในยุคหินย่อมมีอารมณ์ขันอย่างมาก นี่คือภาพถ่ายช็อตหนึ่งที่สุ่มมาจากฟีด Instagram ยุคหิน อย่างที่คุณเห็น คนคนนี้พยายามจุดไฟด้วยกองไฟขนาดใหญ่ ที่ใหญ่อย่างน่าทึ่งจนพุ่งสูงตระหง่านอยู่เหนือพวกเขา ส่วนคำบรรยายภาพคืออะไรนะหรอ คุณรู้ไหมว่าพวกเขาพูดว่าอะไร ยิ่งเปลวไฟใหญ่เท่าไหร่ ชื่อเสียงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ถ้าฉันจำได้ว่าต้องทำยังไงก็ดีสิ มีใครมีไม้ขีดไฟบ้าง แฮชแท็ก ปัญหาในยุคหิน อ่า กรีกโบราณ ดินแดนแห่งนักปรัชญา การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และน้ำมันมะกอกมากมาย ลองหยิบโพสต์แบบสุ่มจากฟีด Instagram ของยุคกรีกโบราณมาสิ นั่นคือคนที่พยายามจะพันตัวเองด้วยเสื้อคลุมต่อกา แต่มันยาวจนพันรอบตัวพวกเขาหลายครั้งและพันกันเอง ตามมาด้วยภาพพร้อมคำบรรยายที่น่าขบขันไม่แพ้กัน คือกำลังเตรียมตัวสำหรับการประชุมสัมมนาในวันนี้ แต่เสื้อคลุมนี้ไม่ให้ความร่วมมือเอาซะเลย ยังมีอะไรที่มีจีบเยอะแยะเกินไปขนาดนี้อีกไหม บอกไม่ถูกเลยว่าฉันจะเลือกลุคพลเมืองที่น่านับถือ หรือมัมมี่เผ่าตอก้าดี Hashtag Fashion Fails Hashtag Ancient Greek Life ยุคกลางจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการบันทึกสารคดีผ่านรูปภาพ ซึ่งมีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นกับกษัตริย์ ราชินีและเจ้าหญิงทั้งหลาย ภาพบน Instagram จากยุคกลาง น่าจะแสดงให้เห็นภาพจริงของบุคคลที่สวมชุดเกราะเต็มยศ แต่พยายามจะกินขาไก่งวงตัวใหญ่ อันนี้จาพวกเขาเอาเข้าปากไม่ได้ เพราะสวมหมวกเหล็กอยู่ คุณคงถามว่าคำบรรยายภาพคืออะไรใช่ไหม คืนนี้จะเลี้ยงฉลองในงานเลี้ยงหลวง แต่ก่อนอื่นใครรู้วิธียกกระบังหน้าเจ้าสิ่งนี้ขึ้นบ้าง ขาไก่งวงพวกนี้กินตัวเองไม่ได้นะ แฮชแท็ก ชีวิตอัศวิน แฮชแท็ก อาหารว่างยุคกลาง การปฏิวัติอุตสาหกรรมไม่ใช่อะไรที่ราบรื่นเลย ผู้คนต้องปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมากมาย รวมถึงเครื่องจักรใหม่ๆที่พวกเขาต้องใช้งานด้วย โพสต์ Instagram ต่อไปนี้จะทำให้คุณได้รับความรู้สึกนั้นอย่างแน่นอน นี่คือคนที่ยืนอยู่หน้าเครื่องจักรโรงงานแบบใหม่ ที่ปล่อยควันออกมามากอย่างน่าหัวเราะ พวกเขากำลังถือคู่มือเล็กๆ ชื่อ วิธีใช้งานเครื่องยนต์ไอน้ำของคุณ ดูน่าสับสนอย่างยิ่ง คำบรรยายตลกๆที่ยิ่งช่วยเติมเต็มภาพรวมบอกว่า วันแรกกับเครื่องจักรไอน้ำใหม่ มันกำลังทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็กำลังจะระเบิด ยากที่จะบอกได้ ถ้าพวกคุณไม่ได้ข่าวฉันอีก ให้ส่งช่าง ไม่ก็หน่วยดับเพลิงมา แฮชแท็ก การปฏิวัติอุตสาหกรรม แฮชแท็ก สัญญาณควัน เชอร์ล็อก โฮมส์จะมีบัญชี Instagram หรือไม่ แน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนจริงๆ แต่การจินตนาการว่าฟีดของเขาจะเป็นยังไงก็น่าสนุกดี ภาพถ่ายล่าสุดของเขาอาจเป็นภาพของเขาตอนศึกษาหาความรู้ โดยมีแว่นขยายอยู่ในมือ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ตรวจสอบหลักฐานสักชิ้น แต่กำลังตรวจสอบถ้วยชา การค้นหาไม่เคยหยุดนิ่ง แม้แต่ในคำบรรยายของเขาที่ว่า แม้แต่ชาที่ธรรมดาที่สุด ก็ยังมีความลึกลับให้เปิดเผย นี่คือ Earl Grey หรือ English Breakfast ศิลปะแห่งการนิรนัยไม่มีวันหยุดยั้งได้หรอกนะ เพื่อนรักของฉัน ไม่แม้แต่กับถ้วยชา แฮชแท็ก ไดอารี่ของเชอร์ล็อก แฮชแท็ก ความลึกลับในเวลาน้ำชา ซินเดอเรลล่าตัวน้อยน่ารักก็คงมีคอลเลกชันภาพถ่ายในฟีดของเธอเช่นกัน นี่คือโพสต์ล่าสุดของเธอ เธอพยายามรักษาสมดุลของฟักทองบนหัว โดยมีไม้กวาดอยู่ในมือข้างหนึ่ง แต่เธอดูโทรมไปหน่อย โชคดีที่เธอบรรยายเรื่องราวทั้งหมดไว้ในคำบรรยายว่า เมื่อนางฟ้าแม่ทูนหัวออกไปนอกเมือง และคุณมีเวทมนต์ ดี ไอ วาย ของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าฉันจะต้องลงเอยด้วยการได้รถม้าหรือพายฟักทองบนหัวของฉัน อวยพรให้ฉันโชคดีหน่อยนะ แฮชแท็ก บันทึกเรื่องราวของซินเดอเรลล่า แฮชแท็ก หัวฟักทอง พินอคคิโอตัวน้อยจะมีบัญชี Instagram ด้วยหรือไม่ แน่นอนว่าเขาจะมีเหมือนกัน และนี่คือโพสต์ล่าสุดของเขา อย่างที่คุณเห็น เขากำลังพยายามอ่านหนังสือ แต่จมูกโตๆของเขาขวางทางอยู่ เลยกำลังดันหนังสือออกไปให้ไกล ใต้ภาพนั้นเขียนว่าช่วงเวลาของการอ่านวรรณกรรมกลายเป็นเรื่องท้าทายเล็กน้อย เมื่อจมูกของคุณเพิ่มเร็วกว่าความเร็วในการอ่าน ว่าแต่คุณชอบที่คั่นหนังสืออันเป็นเอกลักษณ์ของฉันไหม แฮชแท็ก ปัญหาของพินอคคิโอ แฮชแท็ก ความเจ็บปวดของการเติบโต